โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังข์กับผมปาโต้นั่นเองก็วันนี้ผมจะมาแกะตัวละครเทพเจ้าธันธันกันครับ ถามว่าเทพเจ้าธันธันคือเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้ดู นี่ครับหน้าตาเทพเจ้าธันธันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ผมสร้างมาให้ธันธันนะ เดี๋ยวผมจะมาแจกกันวันนี้ แจกให้ทุกคนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแจกให้ทุกคนด้วย โอเค นี่ผมสร้างมาให้ช่องธันธันนะแล้วก็สร้างมาให้ทุกคนด้วยครับ ถ้าอยากโหลดเล่นนะก็โหลดได้ครับ เพราะว่าเทพเจ้าธันธัน ผมเคยทดลองมาแล้วครับ แต่ไม่ได้อัดคลิปนะ เคยทดลองมาแล้วว่ามันโคตรจะโหดเลยครับเทพเจ้าธันธัน ก็พอกดลิงก์ที่ผมให้มาแล้วเนี่ยก็ให้กดคำว่าเทพเจ้าธันธันตรงนี้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดไป แล้วก็รอสักพัก แล้วหลังจากนั้นก็กดเปิดเลยครับ แล้วก็ให้เลือก อี เอ็กซ์ File Explorer หรือ อาร์ เอ็กซ์ File Explorer ก็ได้แต่ อาร์ เอ็กซ์ File นี้โหลดจาก Play Store ได้เลยครับ แต่ อี เอ็กซ์ File นี้ไม่สามารถโหลดจาก Play Store ได้นะครับ โอเค แล้วก็ให้กดค้างไปที่สองอันนี้เลยตั้งก็คือไฟล์กับรูปนั่นเองครับ แล้วก็ให้กดคัดลอกนะครับ แล้วก็ออกออกจนมาถึงหน้านี้ให้กดเข้าตรงนี้ครับ หรือบางคนอาจจะอยู่หน้านี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็ให้กดให้หาคำว่า Android แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดไปที่ Data นะครับ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์เกม arbs ต้องเลือก ไอ ดี นะ ต้องเป็น arbs ของแท้ด้วยแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าไฟล์ครับ แล้วก็กดวางได้เลยครับ แค่นั้นครับ อย่าไปเอาเป็น arbs จีนนะทุกคน บางคนอาจจะมั่วครับ เอาไปเผลอเอาวางไว้ใน arbs จีนครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ บายบายครับผม